สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับสำหรับวันนี้มาพูดถึงศาสนาข้อมูลกันนะครับ ที่เราเกริ่นกันไว้แล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้นะครับผม ลัทธิข้อมูลนิยมนะครับ ก็ประกาศว่าเอกภพประกอบไปด้วยข้อมูลที่ไหลเวียน และก็คุณค่าของปรากฏการณ์หรือรูปธรรมใดๆ ถูกกำหนดจากผลงาน ในการประมวลผลข้อมูลของมัน คุณอาจจะมึนงงนะฮะกับเรื่องนี้ กับ ราวกับว่ามันเป็นแนวคิดที่บิดเบี้ยวนะครับจนตกขอบ แต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยมัน ได้พิชิตการสถาปนาทางวิทยาศาสตร์นะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลัทธิข้อมูลนิยมเนี่ยเกิดจากการรวมตัวครั้งใหญ่นะครับของ ลูกคลื่นสูงสุดของวิทยาศาสตร์ 2 สาขานะครับ หลังจากชาลส์ดาร์วินตีพิมพ์กำเนิดสปีชีส์แล้วนะครับ 150 ปี วิทยาศาสตร์ชีวภาพเนี่ยจึง ค่อยมองสิ่งมีชีวิตนะครับเป็นเหมือนอัลกอริทึมทางชีวเคมี ในเวลาเดียวกันครับภายใน 8 ทศวรรษครับนับจากที่ อารันโทริงนะครับวางหลักคิดเกี่ยวกับเครื่องจักรโทริง นักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ก็ได้เรียนรู้ที่จะจัดสร้างอัลกอริทึมอิเล็กทรอนิกส์ที่สลับซับซ้อน ยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะครับลัทธิข้อมูลนิยมนำสองสิ่งนี้มาอยู่ด้วยกัน โดยชี้ให้เห็นว่าทั้งอัลกอริทึมเชิงชีวเคมี หรือเชิงอิเล็กทรอนิกส์ล้วนใช้กฎเกณฑ์ทางคณิตศาสตร์แบบเดียวกัน ด้วยเหตุนั้นเองครับลัทธิข้อมูลนิยมเนี่ยจึงทำลายกำแพงที่กั้นระหว่างสัตว์กับเครื่องกล หรือว่าเครื่องจักรกลนะ และก็คาดหวังว่าอัลกอริทึมอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยจะสามารถถอดรหัสและก็ทำได้ดีกว่าอัลกอริทึม ชีวเคมีในท้ายที่สุด สำหรับนักการเมืองนักธุรกิจและก็ผู้บริโภคโดยทั่วไปนะ ลัทธิข้อมูลนิยมเนี่ยก็เสนอเทคโนโลยีที่ค้นพบใหม่ และก็สร้างพลังอำนาจใหม่ที่ยิ่งใหญ่ สำหรับนักวิชาการและก็เหล่า ปราชญ์นะ มันยังให้คำมั่นที่จะมอบจอกศักดิ์สิทธิ์ ทางวิทยาศาสตร์ที่หลบหลีกลงมาเป็นเวลาหลายศตวรรษนั่นก็คือทฤษฎี เพียงหนึ่งเดียวที่สามารถควบคุม หลักวิชาการทางวิทยาศาสตร์ทั้งหมดได้ นับตั้งแต่ดนตรีวิทยาศาสตร์นะครับ นับตั้งแต่ดนตรีวิทยา เศรษฐศาสตร์จนกระทั่งชีววิทยา ตามแนวคิดข้อมูลนิยมซิมโฟนีหมายเลข 5 ของบีโธเฟน ฟองสบู่ ตลาดหุ้น และก็ไวรัส ไข้หวัดใหญ่ เป็นแค่รูปแบบกระแสของข้อมูล 3 แบบนะครับที่สามารถ วิเคราะห์ได้โดยใช้หลักการพื้นฐานและก็เครื่องมือแบบเดียวกัน แนวคิดนี้นะครับช่างน่าสนใจเสียจริงๆ มันทำให้นักวิทยาศาสตร์ทั้งปวงนะครับใช้ภาษา สามัญเดียวกัน สร้างสะพานข้าม รอยแยกทางการศึกษาและก็ส่งแนวคิดภายในข้ามขอบเขตระหว่างสาขาวิชา ได้อย่างง่ายดาย นักดนตรีวิทยา นักเศรษฐศาสตร์ และก็นักชีววิทยา ของ และก็นักชีววิทยาของเซลล์สามารถเข้าใจกันและกันได้ในที่สุดนะครับ ในกระบวนการนี้เองครับลัทธิข้อมูลนิยมเนี่ยก็ได้พลิกพีระมิดนะครับในการเรียนรู้ ดั้งเดิมกลับด้านเสีย ตราบ ถึงปัจจุบันนี้นะครับข้อมูลเนี่ยถูกมองเป็นเพียงก้าวแรก ในห่วงโซ่แสนยาวของกิจกรรมด้านความรู้ มนุษย์เคยเข้าใจว่าเราต้องกลั่นข้อมูลนะครับเอามาเป็นสารสนเทศ จากสารสนเทศออกมาเป็นความรู้ และความรู้ก็จะเป็นปัญญา อย่างไรก็ดีครับ นักข้อมูลเนี่ยเชื่อว่ามนุษย์เนี่ยไม่สามารถรับมือกับกระแสข้อมูลมหาศาลได้อีกต่อไป พวกเขาไม่สามารถกลั่นข้อมูลให้เป็นสารสนเทศ มีพักพูดถึงความรู้หรือว่าปัญญาเลย ดังนั้นเนี่ยงานประมวลผลนะครับ จึงสมควรมอบหมายให้แก่อัลกอริทึมอิเล็กทรอนิกส์นะฮะผู้ซึ่งมีขีดความสามารถล้ำกว่าสมองมนุษย์มากนัก ในทางปฏิบัติแล้วครับนี่คือความหมาย ว่านักข้อมูลนิยมเนี่ยกำลังสงสัยในความรู้และก็ปัญญาของมนุษย์ และอยากจะมอบความไว้วางใจแก่ Big Data และก็อัลกอริทึม คอมพิวเตอร์มากกว่านะครับ ลัทธิข้อมูลนิยมครับมีฐานที่มั่นหลักอยู่ในสาขาวิชา แม่2สาขานะครับนั่นก็คือวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์และก็ชีววิทยา ในสาขาวิชาทั้งสองนี้นะครับ ชีววิทยาเนี่ยก็มีความสำคัญมากกว่า การที่ชีววิทยานะครับโอบรับข้อมูล ที่เรียกว่าเป็นลัทธิข้อมูลนิยมนะครับ ที่ปรับ การค้นพบอันยิ่งใหญ่นะครับ ที่ยังมีข้อจำกัดอยู่ในวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์เนี่ยให้กลายเป็นหายนะที่เขย่าโลกได้ ซึ่งอาจจะเปลี่ยนแปลงสรรพชีวิตนะครับไปอย่างสิ้นเชิง คุณอาจจะไม่เห็นด้วยกับแนวคิดที่ว่าสิ่งมีชีวิตเป็นอัลกอริทึม แต่ว่ายีราฟมะเขือเทศและมนุษย์นั้นเนี่ยก็เป็นแค่กระบวนการ ของการประมวลผลที่แตกต่างกันเท่านั้นนะครับ แต่คุณควรรู้ว่านี่คือหลักคิดทางวิทยาศาสตร์ในปัจจุบันนะครับและมันก็ได้เปลี่ยนแปลงโลกของเราไปเกินกว่าที่เราจะนึกได้ ไม่เพียงสิ่งมีชีวิตเดี่ยวๆเท่านั้นนะครับ ที่ถูกมองว่าเป็นระบบประมวลผลข้อมูล แต่สังคมโดยรวมทั้งหมดนะครับเช่นรวงผึ้ง โคโลนีของแบคทีเรีย ป่าและก็สังคมมนุษย์ก็เช่นกัน นักเศรษฐศาสตร์นะครับตีความกันว่า เศรษฐกิจเองเนี่ยก็เป็นระบบประมวลผลข้อมูลเช่นกัน ชาวบ้านทั่วไปก็เชื่อว่าเศรษฐกิจ ประกอบไปด้วยชาวชนบท ปลูกข้าวสาลีนะครับ คนงานผลิตเสื้อผ้า และก็ลูกค้าซื้อขนมปัง และกางเกง แต่ผู้เชี่ยวชาญเห็นเศรษฐกิจเป็นนกลไกสำหรับรวบรวมข้อมูล เกี่ยวกับความปรารถนาและความสามารถ และเปลี่ยนให้ข้อมูลเหล่านี้ กลายเป็นการตัดสินใจ ตามมุมมองเช่นนี้ครับ ทุนนิยมแบบตลาดเสรีและก็คอมมิวนิสต์นั้น ที่ควบคุมรัฐเนี่ยจึงไม่ได้ต่อสู้กันด้วยอุดมคติ หลักความเชื่อทางศีลธรรม หรือว่าสถาบันการเมือง แต่ว่าโดยแก่นแท้เนี่ยพวกเขาต่อสู้กันด้วยระบบประมวลข้อมูลครับ ลัทธิข้อมูลนิยมเนี่ยใช้การประมวลผลแบบกระจาย ในขณะที่คอมมิวนิสต์เนี่ยพึ่งพาการประมวลผลแบบรวมศูนย์ ซึ่งก็แน่นอนว่าในท้ายที่สุดมันก็จะพังนะ ทุนนิยมประมวลผลเนี่ย ทุนนิยมประมวลผลข้อมูลโดยเชื่อมต่อนะครับตรงระหว่างผู้ผลิตกับผู้บริโภค ยอมให้พวกเขาเนี่ยแลกเปลี่ยนข้อมูลกันอย่างเสรี และก็ตัดสินใจกันอย่างอิสระ คุณจะกำหนดราคาขนมปังในตลาดเสรีได้อย่างไร ร้านเบเกอรี่ทุกแห่งนะครับอาจจะผลิตขนมปังจำนวนมากตามที่แต่ละร้านต้องการ และก็คิดราคาได้ตามที่พวกเขาอยากได้ ลูกค้าก็มีเสรีภาพพอกันนะครับที่จะซื้อขนมปัง มาก เท่าที่พวกเขาจะซื้อไหว หรือ จะถือเอาธุรกิจเหล่านั้นเนี่ยเป็นคู่แข่งก็ได้นะครับ ไม่ผิดกฎหมายที่จะคิดราคาขนมปัง ฝรั่งเศสก้อนละ 1,000 เหรียญแต่ว่ามันไม่น่าจะมีใครมาซื้อนะเพราะมันแพงเกินไป ในระดับที่ใหญ่กว่านั้นครับ ถ้านักลงทุนคาดการณ์ว่า จะมีอุปทานขนมปังเพิ่มขึ้นนะพวกเขาก็จะซื้อหุ้นบริษัท ไบโอเทคนะที่คิดค้นพันธุกรรมสายพันธุ์ ข้าวสาลีนะที่ออกผลได้มากกว่า การไหลบ่าของเงินทุนนะครับก็จะทำให้บริษัทสามารถ เร่งงานวิจัยให้เร็วขึ้น ดังนั้นเนี่ยจึงสามารถผลิตข้าวสาลีจำนวนมากได้เร็วกว่า และก็ป้องกันการขาดแคลนขนมปังได้ ถึงแม้ว่า ยักษ์ใหญ่ไบโอเทคนะครับ แห่งหนึ่ง ดำเนินการตามผลทฤษฎีที่มีข้อบกพร่อง และก็ ไปจบที่ทางตันนะ คู่แข่งที่ประสบความสำเร็จ มากกว่าก็จะ บรรลุการคิดค้นใหม่ๆนะได้ตามที่คาดหวัง ดังนั้นเนี่ยทุนนิยมแบบตลาดเสรีเนี่ยจึงกระจายงาน ในการวิเคราะห์ข้อมูลและก็ตัดสินใจออกไป ให้ตัวประมวลผล หลายตัวทำงานอย่างอิสระต่อกันนะครับ แต่ว่ามีการเชื่อมโยงระหว่างกัน ดังที่ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐศาสตร์ชาวออสเตรเลียนะฮะ ฟีดิส ฮาเยกอธิบายว่า ระบบ1-1เนี่ยซึ่งความรู้ในข้อเท็จจริงนะครับที่เกี่ยวข้อง กระจัดกระจายอยู่ท่ามกลางคนจำนวนมาก ราคาอาจจะทำหน้าที่ประสาน การกระทำที่แยกจากกันนะครับของผู้คนที่แตกต่างกันได้ ตามมุมมองเช่นนี้ครับตลาดหุ้นคือระบบประมวลผลข้อมูลที่เร็วที่สุด และก็มีประสิทธิภาพที่สุดเท่าที่มนุษย์ ชาตินะครับเคยสร้างมันขึ้นมา ทุกคนสามารถเข้าร่วมได้นะครับถ้าไม่ได้เข้าร่วมโดยตรงก็เข้าร่วมผ่านธนาคารหรือว่า กองทุนบำเหน็จบำนาญก็ได้ ตลาดหุ้นเป็นผู้ดำเนินเศรษฐกิจโลกนะครับ และก็รับผิดชอบต่อทุกสิ่งที่เกิดขึ้นบนดาวเคราะห์ดวงนี้ หรือแม้กระทั่งข้างนอกดาวด้วยนะ ราคาหุ้นเนี่ยได้รับอิทธิพลจากการทดลองทางวิทยาศาสตร์ที่ประสบความสำเร็จ จากเรื่องอื้อฉาวทางการเมืองในญี่ปุ่นจากระเบิดภูเขาไฟในไอร์แลนด์และก็แม้แต่พฤติกรรมแปลกๆนะครับ บนพื้นผิวของดวงอาทิตย์ การทำให้ระบบทำงานอย่างราบรื่นจำเป็นจะต้องมีสารสนเทศมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับแล้วก็ไหลเวียนอยู่ในระบบอย่างเสรีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เมื่อคนนับล้านทั่วโลกนะครับสามารถเข้าถึงสารสนเทศที่สัมพันธ์กันทั้งหมด พวกเขาก็จะสามารถกำหนดทั้งราคาน้ำมันหุ้นของฮุนได และก็พันธบัตรรัฐบาล สวีเดนเนี่ย ได้อย่างแม่นยำที่สุดนะครับโดยการซื้อและก็ขายมัน มีการประมาณว่า ตลาดหุ้นนะครับต้องการเวลาซื้อขายแค่15นาทีเพื่อกำหนดว่าข่าว พาดหัว The New York Times นะฮะมีอิทธิพลต่อราคาหุ้นส่วนใหญ่แค่ไหน การพิจารณาถึงการประมวลผลข้อมูลเนี่ยยังสามารถอธิบายได้ด้วยนะครับว่าทำไมนายทุนถึงชอบการลดภาษีการเก็บภาษีอย่างหนักหมายความว่า เงินส่วนใหญ่ ถูกเก็บรวบรวมไว้ในที่แห่งเดียวคือในหีบเก็บ เงินของรัฐ จากนั้นเนี่ยก็มีการตัดสินใจมากขึ้นและก็มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ โดยตัวประมวลผลเดียวภายใต้ชื่อรัฐบาล นี่ทำให้เกิดระบบประมวลผลแบบรวมศูนย์มากเกินไป ในกรณีของ สุดโต่งนะ ในกรณีสุดโต่งเมื่อภาษีสูงเกินจนเกินไปเงินทุนเกือบทั้งหมดนะครับตกไปอยู่ในมือของรัฐบาล และ มีแต่รัฐบาลผู้เดียวเท่านั้นนะครับที่เป็นคนตัดสินใจ ทุกอย่าง มันบังคับราคาขนมปัง ตำแหน่ง ตั้งร้านเบเกอรี่และก็งบประมาณวิจัยและพัฒนา ในตลาดเสรีถ้าตัวประมวลผลใดตัวประมวลผลหนึ่งนะครับตัดสินใจผิดพลาด ยังมีตัวประมวลผลอื่นๆใช้ประโยชน์จากความผิดพลาดนั้นได้อย่างรวดเร็ว แต่เมื่อมีตัวประมวลผลเดียวนะครับ เรียกว่าเป็นตัวประมวลผลเดี่ยวๆเลยนะเป็นผู้ควบคุมการตัดสินใจเกือบทั้งหมดความผิดพลาดอาจจะกลายเป็นหายนะได้เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการกระจายถูกต้องแล้วนะครับ สถานการณ์สุดโต่งเช่นนี้ครับเมื่อมีตัวประมวลผลเดี่ยวที่ศูนย์กลางเพียงตัวเดียวนะครับที่ทำหน้าที่ประมวลผลข้อมูลทั้งหมด และก็ตัดสินใจทุกอย่างนะครับเรียกได้ว่า ระบบเนี่ยคือระบบคอมมิวนิสต์เนาะ ในเศรษฐกิจแบบคอมมิวนิสต์นะครับประชาชนเนี่ยถูกอ้างว่า ทำงานตามความสามารถของพวกเขา และก็ได้รับ ในสิ่งที่สอดคล้องกับความต้องการ ของพวกเขานะครับหรือว่าพูดง่ายๆก็คือรัฐบาลเนี่ยจะเก็บผลกำไรของคุณไป 100% เลยนะฮะแล้วก็ตัดสินใจว่าคุณต้องการอะไรจากนั้นเนี่ยก็จัด ส่งความต้องการเหล่านั้นให้กับคุณนะครับ แม้จะไม่เคยมีประเทศไหนทำเหมือน อย่างกรณีสุดโต่งนี้จริงแต่ว่าสหภาพโซเวียตนะครับกับประเทศบริวารก็เคยเข้าไปใกล้แนวทางนี้มากที่สุดเท่าที่เคยทำได้นะครับ พวกเขาจะละทิ้งหลักการของการประมวลผลข้อมูลแบบกระจายและก็เปลี่ยนไปใช้ รูปแบบการประมวลผลแบบรวมศูนย์นะครับ สารสนเทศทั้งหมดจากทั่วทั้งสหภาพโซเวียตนะครับไหลผ่านสถานที่แห่งเดียวในมอสโก ที่ซึ่งทำหน้าที่ตัดสินใจสิ่งสำคัญสำคัญทั้งหมดนะครับ ผู้ผลิตและก็ผู้บริโภค ไม่สามารถสื่อสารกันโดยตรง และจำเป็นจะต้องเชื่อฟังคำสั่งจากรัฐบาลเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่นรัฐมนตรีเศรษฐกิจโซเวียตอาจจะประกาศว่าราคาขนมปังในร้านทุกร้านนะครับควรจะมีราคาอยู่ที่2รูเบิลและก็4โคเปก ส่วน คาโคสนะครับคาโคสเนี่ยมันคือ ระบบนารวมนะครับหนึ่งในกลุ่ม อดีตสหภาพโซเวียตนะครับเป็นนาที่ อยู่ รวมๆกันนะครับแล้วก็ให้ประชาชนเนี่ยไปทำจากนั้นเนี่ยก็แบ่งกันอย่างเท่าเทียมนะครับซึ่งมันก็มีข้อได้เปรียบเสียเปรียบอยู่แล้วเพราะว่าบางคนเนี่ยก็มีนาที่อยู่ใกล้บางคนก็มีนาที่อยู่ไกลนะครับ มันก็จึงเป็นปัญหาต่อมาที่จะต้องแก้ไขกันต่อไป แต่ว่า ในนาแห่งนี้เนี่ยแห่งหนึ่งเนี่ยในจังหวัด ออเดซานะครับ นาที่เรียกว่าเป็นระบบนาคาโคสเนี่ย ในจังหวัดออเดซานะครับควรจะเปลี่ยนจากการปลูกข้าวสาลีเนี่ยไปเป็นการเลี้ยงไก่แล้วก็ร้านเบเกอรี่ เรดออกโทเบอร์นะในมอสโกควรจะผลิตขนมปังให้ได้วันละ 3.5 ล้านก้อนพอดีห้ามเกินไปกว่านี้นะ และในขณะเดียวกันครับกระทรวงวิทยาศาสตร์นะครับของโซเวียตเนี่ยก็บังคับให้ห้องปฏิบัติการไบโอเทคทุกแห่งนะครับในโซเวียตเนี่ยยอมรับทฤษฎีของโตรฟิม ไลเซนโกนะ เขาคือผู้นำที่แสนเลวทรามของสถาบันเลนิน เพื่อวิทยาศาสตร์การเกษตรนะครับ ไลเซนโกเนี่ยปฏิเสธทฤษฎีข้าว เขาปฏิเสธ ทฤษฎีพันธุกรรมนะครับที่ยอมรับกันทั่วไปในยุคของเขา เขายืนการว่าถ้าสิ่งมีชีวิตได้รับคุณสมบัติใหม่บางอย่าง ในระหว่างช่วงชีวิตของมัน คุณสมบัตินี้นะครับก็จะสามารถส่งผ่านโดยตรงไปยังลูกหลานได้ แนวคิดนี้ดำเนินไปทั้งที่ มีความ ทั้งที่ มีหลักความเชื่อนะครับของดาร์วิน และก็ แต่มันก็เข้ากันได้นะครับกับหลักการศึกษาของคอมมิวนิสต์อย่างเหมาะเจาะ มันแปลความหมายว่า ถ้าคุณสามารถฝึก ให้ข้าวสาลีทนทานในอากาศหนาวได้ลูกหลานของมันเนี่ยก็จะสามารถ ทนทาน ในอากาศหนาวได้ด้วยนะครับไลเซนโกเนี่ยจึงส่งต้นข้าวสาลีนับพันล้านต้นนะครับที่รับมือกับการ ปฏิวัตินะครับไปยังพื้นที่ ที่ต้นข้าวยังไม่ถูกฝึกในไซบีเรียหลังจากนั้นไม่นานครับสหภาพโซเวียตเนี่ย จำเป็นต้องนำเข้า นะครับนำเข้าแป้งสาลีจากสหรัฐอเมริกามากขึ้นแล้วก็มากขึ้นนะครับ ก็คือสรุปแล้วเนี่ย ข้าวสาลีพันธุ์ที่ทนอากาศหนาวได้เนี่ยมันทำไม่ได้นะฮะ ลัทธิทุนนิยมนะครับไม่ได้เอาชนะลัทธิคอมมิวนิสต์เพียงเพราะว่ามีคุณธรรมมากกว่า เพียงเพราะว่าเคารพบูชาในเสรีภาพของปัจเจกชน หรือเพราะพระเจ้าพิโรธนะครับในคอมมิวนิสต์นอกศาสนา แต่ถ้าว่าทุนนิยมนะครับ เอาชนะสงครามเย็นได้เพราะว่าการประมวลผลข้อมูลแบบกระจายทำงาน ได้ดีกว่าการประมวลผลแบบข้อมูลรวมศูนย์นะครับ อย่างน้อยเนี่ย ในช่วงที่เทคโนโลยีนะครับเปลี่ยนแปลงด้วยอัตราเร่ง ในขณะ คณะกรรมการกลางนะครับของพรรคคอมมิวนิสต์ไม่สามารถรับมือกับโลกที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในปลายศตวรรษที่ 20 ได้ เมื่อข้อมูลทั้งหมดนะถูกเก็บสะสมเอาไว้ในบังเกอร์ลับเพียงแห่งเดียว และก็การตัดสินใจที่สำคัญทั้งหมดนะครับถูกดำเนินการโดยกลุ่มสมาชิก พรรคคอมมิวนิสต์ ผู้สูงวัยพวกเขาเนี่ยอาจจะผลิตระเบิดนิวเคลียร์นะครับได้เป็นคันรถแต่ก็ไม่ใช่ Apple หรือว่าวิกิพีเดีย มีเรื่องเล่าหนึ่งนะครับอาจจะเป็นเรื่องแต่งก็ได้เช่นเดียวกับเรื่องเล่าดีๆส่วนใหญ่ ว่าเมื่อมิคาอิลนะครับมิคาอิลกอ บาซอฟนะครับ พยายามจะฟื้นฟูเศรษฐกิจโซเวียตที่ล่อแร่ เขาส่งผู้ช่วย สำคัญคนหนึ่งนะครับไปยังลอนดอนเพื่อหาคำตอบว่าลัทธิ แทชเชอร์มีอะไรกัน และก็ระบบทุนนิยมเนี่ย ทำงานดีจริงๆนะ เขาทำงานยังไง นะเจ้าบ้านก็ได้พาแขกชาวโซเวียตนะครับไปเที่ยวชมเมือง ดูตลาดหุ้นลอนดอนแล้วก็วิทยาลัย เศรษฐศาสตร์นะครับแห่งลอนดอน ที่เขาเนี่ยพูดคุยกันเป็นเวลานานนะครับกับเหล่าผู้จัดการธนาคารผู้ประกอบการและก็ศาสตราจารย์ หลังจากที่ใช้เวลายาวนานหลายชั่วโมงนะครับผู้เชี่ยวชาญโซเวียตนะครับก็โพ่งออกมาว่าเดี๋ยวก่อนนะครับ ลืมเรื่องทฤษฎี เศรษฐศาสตร์แสนซับซ้อนทั้งหมดนั้นไปก่อน เราเดินทางไปไปมาๆในลอนดอนตลอดทั้งวันแล้วเนี่ย แต่เรื่องหนึ่งที่ผมไม่เข้าใจที่มอสโกนะครับ คนที่หัวดีที่สุด จะทำงานในระบบขนม จะทำงานในระบบการจัดหาขนมปังนะครับ แต่ก็ยังมีคิวยาวมากในร้านเบเกอรี่ ร้านขายของชำทุกๆแห่งในลอนดอนเนี่ย ตอนนี้ คนอยู่เป็นล้านคน และวันนี้ เราได้เดินทาง ผ่านหน้าร้านซูเปอร์มาร์เก็ตหลายแห่ง แต่ผมไม่เห็นมีคิวซื้อขนมปังเลย แม้แต่สักแห่งเดียว โปรดพาผม ไปพบคนที่รับผิดชอบเรื่องการจัดหาขนมปัง ส่งให้ลอนดอนด้วยเถิด ผมต้องเรียนรู้ความลับของเขา เจ้าบ้านนะครับที่ เป็นคนจากลอนดอนเนี่ยก็เกาศีรษะนะครับพลางคิดอยู่ครู่หนึ่งว่า ไม่มีหรอกครับ คนที่รับผิดชอบในเรื่องการจัดหาขนมปังให้ลอนดอนหรอก นั่นแหละคือความลับของความสำเร็จของทุนนิยม ไม่มีระบบประมวลผลกลางนะครับที่ผูกขาดข้อมูลทุกอย่างเกี่ยวกับการหาขนมปัง ให้แก่ลอนดอน สารสนเทศไหลเวียนอย่างเสรีท่ามกลางผู้บริโภคนะครับและก็ผู้ผลิตนับล้านล้านคน ระหว่างคนทำขนมปังนะครับและก็พ่อค้าใหญ่ ชาวนานักวิทยาศาสตร์ แรงผลักของตลาดเป็นผู้กำหนดราคาของขนมปัง จำนวนของขนมปังที่ต้องอบในแต่ละวันนะครับและก็ลำดับความสำคัญในการวิจัยและพัฒนา ถ้าแรงของตลาดตัดสินใจผิดนะ ในไม่ช้าเนี่ยมันก็จะแก้ไขตัวเองนะครับหรือว่า พวกนายทุนก็เชื่ออย่างนั้น สำหรับเป้าหมายของเรานะครับในปัจจุบันนี้ ไม่สามารถ เขาเรียกว่าไม่สำคัญหรอกว่าทฤษฎีทุนนิยม อย่างนี้เนี่ยจะถูกหรือไม่นะครับสิ่งที่สำคัญก็คือทฤษฎีนี้เนี่ยเข้าใจเศรษฐศาสตร์ในแง่คิดของการประมวลผลข้อมูลนะครับ เอาจริงๆเนี่ยมันก็จะมีอยู่นะครับ ถ้า เราไม่ไปยุ่งนะครับหรือว่ารัฐเนี่ยไม่ไปแทรกแซงนะครับ ราคาเนี่ย ของสิ่งที่เราอยากได้นะที่มันซื้อขายกันในตลาดเนี่ย สักแป๊บหนึ่งนะครับเมื่อคน ไม่ค่อยให้ความสนใจนะครับหรือ ไม่ได้เป็นที่ต้องการในตลาดมากกว่านั้นแล้วเนี่ย เดี๋ยว ก็จะมีมือที่มองไม่เห็นนะครับเข้ามาจัดการกับราคานั้นนะครับ ไม่ต้องมีใคร ไปรับผิดชอบหรือว่าจัดการจัดหาขนมปังให้ลอนดอนหรอกนะครับนี่คือความลับของผมแหละกัปตันนะครับผม โอเค นี่ก็คือทั้งหมดนะครับของศาสนาข้อมูลเนาะอาจจะร่ายยาวไปสักนิดหนึ่งนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาพูดถึงอำนาจทั้งมวลหายไปไหนนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับค่ำคืนนี้ศาสนาข้อมูลนะครับเล่าสู่ฟังสังคติขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม แล้วเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สำหรับค่ำคืนนี้ฝันดีครับ